สนับสนุนโดย ท่อดี ท่อ PVC ท่อน้ำไทย คุณภาพคุ้มราคา
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้คนเป็นข่าวเรายังอยู่กันที่มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับอยู่กับน้องๆทีมเชียร์ลีดดิ้งซึ่งไปคว้าแชมป์โลกมาได้เป็นสมัยที่2นะครับจากการแข่งขันเชียร์ลีดดิ้งชิงแชมป์โลกซึ่งประเทศไทยเป็นเจ้าภาพเมื่อช่วงวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองนะครับวันนี้เราอยู่กับน้องๆนะโอ้โหไม่รู้กี่คนนะวันนี้3 6 9น่าจะ9คนนะครับสวัสดีครับน้องๆสวัสดีครั
สวัสดีคร
ับเมื่อวานได้คุยกันไปนิดนึงแต่เมื่อวานเน้นไปที่โค้ชซะเยอะนะสองคนทางซ้ายมือผมนะผู้ชมน้องเป็ดกับน้องอ้อม
บ
คว้าแชมป์โลกประเภท
Partner stunt ครับ
partner stunt คนนี้เป็นน้องบอมแบมซึ่งโดนเสียบ แย่งตำแหน่งตัวจริงไปแล้ว
แชมป์เก่าค่ะ
แชมป์เก่า <laughs> แชมป์เก่าด้วยไม่ยอมแพ้กันเลยนะ
สลับแชมป์เก่าแชมป์ใหม่
แชมป์เก่าแชมป์ใหม่อยู่ด้วยกันนะครับทางนู้นเป็นน้องก้อยน้องปุ๋ยน้องทรายนะครับสามหนุ่มข้างบนเป็นน้องตั้งน้องปิ๊กแล้วก็น้องปลั๊ก เริ่มที่น้องเป็ดทำไมถึงสนใจเล่นเชียร์ลีดดิ้ง
ทำไมถึงสนใจเล่นเชียร์ลีดดิ้ง ตอนนั้นตั้งแต่ มัธยมครับม.1
อืม
เลือกชมรม
อืม
ตอนนั้นเลือกชมรมนึกไม่ออกเห็นเขาตีลังกาต่อตัวกันก็อ่ะลองดู
ลองดู
ครับก็เล่นมาตั้งแต่ม.1
ม.1เลย
จนตอนนี้เลยครับ
ไม่เคยเล่นกีฬาอย่างอื่นเลย
ก็เล่นนิดๆหน่อยๆแต่อันนี้เป็นหลักเลยครับ
ชอบมาก
ครับ
น้องอ้อม ทำไมถึงเล่นเชียร์ลีดดิ้ง
หนู <laughs> มีพี่คนหนึ่งแนะนำเข้ามาค่ะทำให้
ครับ
มารู้จักก็เลยแบบว่าถึงได้เข้ามาเล่น อย่างนี้แต่ก่อนก็ไม่รู้จักไม่เคยเห็นเคยเห็นแต่ในทีวี
เห็นในทีวีเป็น pom pom girl อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะเคยเห็นแหละ
แล้วเข้ามาแรกๆแล้วกลัวไหมเฮ้ยมันมีต่อตัวมีตีลังกาด้วยเว้ยอะไรอย่างนี้
ก็ กลัวค่ะมีแบบพี่เขาลองให้ ชูดลองทำอะไรเงี้ยพี่เขาก็บอกยืนยืนไปแล้วก็ยืนยืนไป
จริงๆ ท่านผู้ชมครับน้องอ้อมเนี่ยตัวปิ๊ดเดียวนะครับถ้ายืนกับผมเนี่ยก็ประมาณแค่เนี้ยตัวเล็กมากตัวเล็กมากแชมป์เก่าผมแบม
แชมป์เก่า
แชมป์เก่าทำไมถึงมาเล่นกีฬาประเภทนี้
ค่ะก็เหมือนเป็ดน้อยคือ
ครับ
ตอนแรก มีชมรมก็คือตอนอยู่มัธยมเหมือนกัน
ครับ
เขาให้เลือกชมรมเราก็ไม่รู้ว่าชมรมอะไรอาจารย์เป่านกหวีดปีดให้วิ่งไปหาชมรม คือเข้าไม่ทันค่ะ เข้าชมรมจะไปเข้าวอลเล่เขาไม่ทันแล้วจะไปเข้าฟุตบอลก็ใช่เรื่องก็เลยเฮ้ยมีเชียร์ลีดเดอร์อ่ะพี่เขาบอกน้องๆมาทางนี้
ไม่ทันแล้ว
อีกขาดอีกประมาณ10 คนเอาอะไรดีวะก็เลยอ่ะโอเคเดี๋ยวต้องเอาชมรมเชียร์ลีดเดอร์แล้วล่ะก็เลยวิ่งเข้าไปสมัครเขาก็เห็นว่าเราตัวเล็กเขาก็
ครับ
ลองฉีกขาให้พี่ดูลอง
ครับ
อ่อนตัวไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้พี่เขาดูเขาอ๋อโอเคมีแววไว้เขาก็ให้ขึ้นนู่นขึ้นนี่ดูก็โอเคทำได้พอมีพื้นฐาน
ก็สาเหตุของการได้แชมป์โลกคือการหาชมรมไม่ทันนะครับ หมดเวลาแล้วอะไรก็ต้องเลือกต้องเอาไว้ก่อนแล้วก็วิ่งไปที่ชมรมเชียร์ลีดดิ้งนี่แหละเอ้าน้องก้อยน้องก้อย ทำไมถึงเล่นเชียร์ลีดดิ้ง
ค่ะจากก็คือเป็นนักยิมนาสติกมาก่อนค่ะ
ครับ
ได้เล่นยิมตั้งแต่สมัยตอนเด็กค่ะ แล้วก็มาคัดทุนที่นี่ เพราะว่าเหมือนได้ข่าวว่ามีทุนเฉพาะทางด้านของเชียร์ลีดเดอร์ก็ลองมาคัดแต่ว่าไม่มีพื้นฐานทางด้านเชียร์ลีดเดอร์เลย
ครับ
ที่นี่ก็เป็นฝึกสอนตั้งแต่แรกจนถึงปัจจุบันเนี่ยค่ะ
อยากให้น้องก้อยพูดทีว่าเรียนที่คณะอะไร คณะอะไรรัฐประศาสนศาสตร์ ใช่ไหม
ประศาสนศาสตร์
ใช่ไหม ให้เจ้าตัวพูดเองอ่ะ
รัฐประศาสนศาสตร์
ถูกนะครับ น้องปุ๋ยทำไมถึงเล่นเชียร์ลีดดิ้ง
สำหรับปุ๋ยก็ ตอนแรกมาคือไม่มีพื้นฐานอันเชียร์ลีดเดอร์เลยไม่เป็นอะไรเลย
รู้จักไหมว่าเชียร์ลีดดิ้งคืออะไร
เคยเห็นในโทรทัศน์ที่เขาแข่งกันนะคะเคยดูแต่ว่าดูเว็บเอ็น ก็เห็นว่ามีเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบเป็นคนชอบเต้นอย่างเดียวก็เลยมาสมัครที่รังสิตมีชมรมแดนซ์ซึ่งพี่โอ๊ตก็เป็นคนสอน
ครับ
ก็ไปสมัครแล้วก็มีไปแข่งปอมปอม ค่ะ
ครับ
แล้วก็ เริ่ม มาเป็นเชียร์ลีดเดอร์ตอนนั้นเลย
ตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ใช่ก็คือชอบเต้นอย่างเดียว
คือเน้นชอบเต้นเป็นหลักไม่ใช่เหมือนบางคนว่ามันไม่ทันแล้ว
ใช่
อะไรไม่ใช่นะ
อันนี้แบบว่ายังชอบเต้นอยู่แต่ว่าทีนี้พอพื้นฐานอย่างอื่นก็เอามาฝึก
ครับอ๋ออันนี้ยังดีนะยังตั้งใจว่าจะเป็นนักเต้นอ้าวน้องทรายนี่คุณแม่ขอร้อง คนละคนน้องทรายทำไมถึงเล่นเชียร์ลีดดิ้งครับ
ทรายก็เป็นทรายเหมือนพี่ก้อยค่ะคือเป็นมีพื้นฐานด้านยิมนาสติกมาก่อนแล้วก็ พอรู้จักเชียร์ลีดดิ้งเพราะว่าโค้ช เข้าไปดูการแข่งขันค่ะซึ่งเป็นแมตช์สุดท้ายที่ทรายจะเล่นยิมพอดีแล้วก็โค้ชก็ ลองชวนให้เรามาทางด้านนี้ดูอะค่ะ
ครับ
โดยที่ตอนแรกเราก็ไม่มีพื้นฐานด้านเชียร์ลีดเดอร์มาก่อนเลยก็มาฝึกเอาเรื่อยๆค่ะจนมาถึงวันนี้ค่ะ
จนปัจจุบันเลย แล้ว เล่นเชียร์ลีดดิ้งนี้ได้ทุนจากมหาวิทยาลัยไหม
ใช่ค่ะได้ทุน
อ๋อครับ
กันเกือบทั้งชมรม
โอ้ เหรอครับโอ้โหต้องบอกว่ามหาวิทยาลัยรังสิตนี่ให้การสนับสนุนอย่างจริงจังนะครับซ้อมกีฬาไปด้วยเรียนไปด้วยเรียนฟรีด้วยนะครับก็น้องๆที่สนใจ ก็ลองมาคัดตัวกันดูนะครับเพราะว่าสหพันธ์เชียร์ลีดดิ้งของประเทศไทยก็อยู่ที่นี่นะครับ ด้านบนมั่งหนุ่มๆน้องตั้งทำไมถึงเล่นเชียร์ลีดดิ้ง
ก็ตอนเด็กๆครับเห็นในทีวี
ครับ
แล้วก็คือเราก็มีความตั้งใจว่าเราอยากเป็นแบบนั้นบ้างคือแบบเห็นพี่ๆเขาโยนตัวต่อตัวกันได้แล้วคือเราก็
ครับ
ไปพอเปลี่ยนโรงเรียนตอนมต้นไปมปลายย้ายไปโรงเรียนที่เขามีส่งแข่งชิงแชมป์ประเทศไทยครับ
ครับ
ก็เลยคุยกับคุณแม่ว่าแม่โรงเรียนไหนดี
<laughs>
<laughs> ทีนี้สอบไม่ได้ครับสอบไม่ได้ก็เลย
ครับ
อะไรยังไงดีก็เลยมี อาจารย์อย่างนั้นก็เลยให้ท่านช่วยเพราะว่าอยากเป็นนักกีฬาเชียร์ลีดดิ้งมาก
ครับ
ก็เริ่มฝึกตั้งแต่มัธยมครับแล้วก็ได้โอกาสมาที่ม.รังสิต
ครับ
ครับจนมีทุกวันนี้ครับ
เรียนถึงระดับปริญญาโทแล้วด้วยโอ้เก่งมากครับคุณผู้ชมครับไม่ใช่ธรรมดานะครับอย่าเห็นว่ากีฬา
ใช่ครับ
มาเล่นเชียร์ลีดดิ้งแล้วจะเขาเรียกว่าอะไรนะบางคนผู้ใหญ่บางท่านจะมองว่ามันไร้สาระหรือเปล่า เต้นไปเต้นมากระโดดไปกระโดดมาจริงๆเนี่ยการฝึกนี่ยากมากนะครับไม่ใช่ง่ายๆกว่าที่ จะออกมาเป็นภาพที่ทุกๆท่านเห็นเนี่ยมีการต่อตัวมีการตีลังกาใช้เวลาฝึกเป็นปีนะครับและนี่ต้องบอกว่าระดับมันสมองไม่ใช่ธรรมดาเรียนถึงปริญญาโทนะครับเรียนปริญญาโทได้นี่ถือว่าเก่งนะ
ใช่ครับแล้วก็คือพวกเราคือนอกจากทำกิจกรรมตรงเนี้ยครับ
ครับ
อาจารย์ที่คณะแล้วก็ในมหาวิทยาลัยจะเลยเห็นคุณภาพของเราคือพวกเราเป็นคนที่ มีการตั้งใจทำงานทุกครั้ง
ครับ
นั่นหมายถึงว่าการซ้อมทุกครั้งเราต้องมีความตั้งใจแล้วก็เวลาเรียนอย่างเงี้ยท่านก็จะสนับสนุนในเรื่องของการเรียนถ้าเราเรียนไม่ทันนั้นก็จะมีการนัดสอนเพิ่มเติมให้กับพวกเราครับ
ครับ ก็คือเล่นกีฬาด้วยการเรียนก็ไม่ทิ้งไม่เสียด้วยน่าสนใจครับแหมอายุเกินมาเยอะแล้วผมอะนะครับจะ50อยู่แล้วไม่ไหวแล้วน้องบิ๊กทำไมถึงเล่นเชียร์ลีดดิ้ง
ใช่ครับ
ครับก็เหมือนคล้ายๆพี่ตั้งครับเห็นในโทรทัศน์ครับเห็นในทีวีมาตั้งแต่เด็กครับรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนุกเลยอะโดยเฉพาะตอนเด็กๆเนี่ยครับชอบทีมมรังสิตด้วยครับแล้วก็ไม่คิดด้วยครับว่าจะได้มาอยู่ที่นี่ครับ
ครับ โอ้โหก็เป็นฝันเลย
ดูตอน To Be Number One หรือเปล่า
ดูตอน To Be Number One แล้วก็
<laughs> เหมือนกันครับชอบ่ท่านี้มาก
ดูตอนที ปี 2004 ครับที่
ใช่
ครับ
พี่เขาได้แชมป์โลกมาด้วยครับแล้วก็โหทีมมหาวิทยาลัยรังสิตเก่งขนาดนี้เหรอแบบได้แชมป์โลกมาด้วยแล้วแบบชอบมากแล้วไม่คิดว่าจะมาเล่นนะครับได้ก็ได้แบบคิดว่าได้แค่ชอบชอบชื่นชมอย่างเงี้ยครับแล้วบังเอิญตอนม.6
ครับ ครับ
มีเพื่อนมาชวนบอกว่าคนขาดแข่งเชียร์ลีดดิ้งชิงแชมป์ประเทศไทย
คนขาดหมายถึงว่าตัวขาดแขนขาขาด
ไม่ใช่ครับ คนไม่พอครับ
อ๋อคนไม่พอ
เราไปเต้นดูไหมอย่างเงี้ยแล้วผมก็ไปซ้อมกับเขา2 อาทิตย์นะครับ
ครับ
ไม่เป็นอะไรก็ไปวิ่งวิ่งตามๆเขาหลบๆหลังๆไปอย่างเงี้ยแล้วก็มาแข่งที่มหาวิทยาลัยรังสิตครับแข่งชิงแชมป์ประเทศไทยครับแข่งแข่งแข่งไปเขาแข่งเสร็จปุ๊บปุ๊บแล้วตอนนั้น
ครับ
กำลังอยู่ในช่วง
เรียนจบ
เรียนจบพอดีเอ็นพอดีแล้วรู้สึกบวกกับตัวเองไม่เก่งเท่าไหร่ ไม่ติดที่ไหนเลยอย่างเงี้ย <laughs> แล้วมีเพื่อนโทรมาเฮ้ยลองไปคัดตัวม.รังสิตดูไหมไปคัดตัวเชียร์ลีดดิ้งก็เลยถามว่า บิ๊กเนี่ยจะไปคัดมันจะติดเหรอจะติดได้ยังไงก็แบบลองไปคัดดูเหอะไปเราติดผมก็เลยมาคัดดูแล้วสรุปก็ติดได้ทุน 50% ครับ ครับเรียนไปเรียนมา2 ปีก็ได้ทุน 100% ครับ
โอ้โหเก่งมากเลยครับน้องปลั๊กทำไมถึงเล่นเชียร์ลีดดิ้ง
เป่าปิดเหมือนพี่ป๋อมครับ
ครับ
จบมาจากที่เดียวกัน
อ๋อเหรอ
เป่าปิดปุ๊บ ชมรมอื่นเต็มหมดเลยเต็มหมดเลยปุ๊บ พี่ป๋อมแบม เชียร์ลีดเดอร์ไหมครับเชียร์ลีดเดอร์อะไรคือเชียร์ลีดเดอร์เรียกอะไรเชียร์ลีดเดอร์รุ่นพี่
อ๋อเป็นรุ่นพี่
รุ่นพี่อันนี้เป็นรุ่นพี่แล้ว
อ๋อครับ
เชียร์ลีดเดอร์ครับอะไรคือเชียร์ลีดเดอร์ลองเข้ามาก่อนลองเข้ามาก่อนอาจารย์ก็พาตีลังกาตีลังกาเอาได้อยู่เลยอยู่เลย
เอาเหรอเอางั้นเลย
แล้วก็ ใช่ครับแล้วก็อยู่ยาวจนถึงนี่พี่หวังแบบมานี่ก็ตามมานี่ต่อ
แล้วกลัวไหมว่าเฮ้ยเพื่อนผู้ชายเราจะล้ออ่ะอย่างเราหนุ่มๆสี่คนเนี่ยเฮ้ย
คือ
แมน
แม่ผมยังตกใจเลยอะไรมาเล่นเชียร์ลีดเดอร์
นั่นน่ะสิ
แม่ไม่ใช่ไม่ได้เป็นนะครับเป็นตุ๊ดเนี่ยเป็นตุ๊ดเนี่ยเปล่าครับเปล่าครับเนี่ยผมมีแฟนเนี่ย
แฟนผู้ชาย
เพื่อนแม่
แฟนผู้หญิง
เพื่อนก็ถามเนี่ยเล่นอะไรเชียร์ลีดเดอร์บอลบาสมีเล่นไม่เล่นเป็นเชียร์ลีดเดอร์นะ
ก็ส่วนใหญ่จะมองอย่างนั้นว่ามีเพื่อนผู้ชายจะบ้าเปล่าเป็นเชียร์ลีดเดอร์อะไรอย่างเงี้ยแต่สมัยผมเรียนเนี่ยมีเพื่อนสมัยพี่เรียนมีเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งมันบ้าเชียร์ลีดเดอร์มาก ไปเรียนกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ขอเรียนเลยนะแล้วก็มาสอนเพื่อนที่โรงเรียนแต่เป็นผู้ชายแท้นะครับอันนี้รับรองแล้วครับพ่อแม่ผู้ปกครองไม่เกี่ยวนะครับไม่ใช่ว่ามันเป็นเชียร์ลีดดิ้งแล้วจะต้องมีอาการอะไรไม่ใช่ครับถึงแม้จะเป็นเพศที่3แต่ก็มีความสามารถนะครับก็ไม่ใช่เรื่องที่น่ารังเกียจนะครับแบ่งเวลาฝึกซ้อมยังไงอ่ะเอ้ากัปตันทีมใช่ไหมไม่ใช่นะเอาน้อง น้องบอมแบมนี่แหละแบ่งเวลาเรียนยังไง
ก็เราจะเรียน9โมงแล้วก็มีเรียน9โมงมีเรียนเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตอน5โมงเย็นก็คือเป็นเวลาของการซ้อม ลีดค่ะ
ซ้อมวันละกี่ชั่วโมง
ซ้อมวันละกี่ชั่วโมงวันละ5ชั่วโมงค่ะ
วันละ5ชั่วโมง
ซ้อมตั้งแต่5โมงเย็นถึงเลิกประมาณ
4ทุ่มโอ้โหยังกับซ้อมละครเวที
ประมาณตามปกติถ้าไม่ได้มีแมตช์ ก็คือซ้อมตั้งแต่5โมงเย็นก็คือหลังเลิกเรียนนะคะจนถึงประมาณ4ทุ่มค่ะแต่ถ้าเป็นช่วงมีแมตช์แข่งอย่างเงี้ยเราก็จะเก็บตัวกันแบบนี้เป็นเดือนเพื่อที่มาฝึกซ้อมก็ซ้อมทั้งวันค่ะ
โอ้โหท่านผู้ชมครับเบื้องหลังความสำเร็จไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายดายนะครับน้องๆเนี่ยต้องเรียนตั้งแต่เช้านะครับบางคนมีเรียน9โมงบางคนมีเรียนเที่ยงบางคนมีเรียนบ่ายแต่ยังไงเนี่ย5โมงถึง4ทุ่มทุกวันต้องมาซ้อมนะครับความสำเร็จไม่ได้มาโดยง่ายเดี๋ยวช่วงหน้าเรายังอยู่กับน้องๆนะครับ